สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิตาอินทรัตน์
และดิฉันนางสาว Ketkanok P. ปลอด
ค่ะวันนี้เราสองคนจะมาแนะนำเทคนิคกระบวนการป้องกันตัวสำหรับผู้หญิงนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด หก ท่าค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันผู้หญิงเราถูกคุกคามทางเพศมากขึ้น เราจึงมีวิธีการป้องกันตัวเพื่อหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์ดังกล่าวไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีผู้ช่วยของเราด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับท่าที่หนึ่งนะคะ เป็นเทคนิคการป้องกันตัวจากการถูกกอดจากข้างหลังค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราโดนกอดจากข้างหลัง ให้เราเอามือกางขึ้นมาอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เอาหัวของเรากระแทกไปที่ใบหน้าของเขา และกระเด้งสะโพก จากนั้นวิ่งไปหาผู้ช่วยหรือที่ปลอดภัยค่ะ ท่าที่สองนะคะ คือท่าโดนบีบคอ เมื่อเราโดนบีบคอนะคะ ให้เรายกมือไหว้เพื่อเรียกร้องความเห็นใจค่ะ เมื่อคนร้ายเผลอให้ยกมือขึ้นมาแล้วปัดออก จากนั้นจับไปที่ไหล่และใช้เข่าตี ค่ะ นี่คือจุดอ่อนสำหรับผู้ชายนะคะ ซึ่งจุดอ่อนที่อ่อนที่สุดก็คืออวัยวะเพศค่ะ ค่ะ ท่าที่สามนะคะก็คือท่าโดนรัดคอค่ะ เมื่อเราโดนรัดคอจากคนร้ายนะคะ ให้เราใช้ศอกกระทุ้งไปที่หน้าท้องของคนร้าย จากนั้นบิดแขน แล้วก็ผลักตัว และวิ่งไปหาที่ปลอดภัยหรือให้คนช่วยค่ะ
ท่าที่สี่นะคะ เป็นท่าโดนดึงผมจากด้านหลัง ให้ใช้ศอกตีไปที่ขากรรไกรของคนร้าย จากนั้นใช้มือตบไปที่หัวของคนร้าย แล้วใช้เข่าตีไปที่หน้าท้อง จากนั้นรีบวิ่งหนีไปหาที่ปลอดภัยค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่ห้านะคะ ท่าที่ห้าคือการใช้เท้าถีบไปที่หน้าท้องของคนร้ายนะคะ เมื่อคนร้ายเข้าหานะคะ ให้ยกขาข้างที่ถนัดขึ้นแล้วใช้ปลายเท้าออกแรงถีบไปที่หน้าท้องของคนร้าย จากนั้นวิ่งไปหาที่ปลอดภัยค่ะ ท่าที่หกนะคะ ท่าที่หกคือการป้องกันตัวจากการโดนบีบคอข้างเดียวนะคะ เมื่อโดนคนร้ายบีบคอนะคะ ให้ใช้แขนข้างเดียวกับที่คนร้ายบีบนะคะ บิดแขนของเขาออกนอกลำตัว แล้วใช้มืออีกด้านผลักไปที่ใบหน้าแล้วตีหน้าท้องของเขา จากนั้นวิ่งไปหาที่ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ และนี่คือเทคนิคการป้องกันตัวด้วยมือเปล่าสำหรับผู้หญิงที่พวกเราสองคนได้เรียนมาจากรายวิชาเทคนิคการป้องกันตัวและยุทธวิธีการใช้อาวุธ
ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่านี่เป็นเพียงการป้องกันตัวเท่านั้น ไม่ใช่การต่อสู้แต่อย่างใด ต้องมีสติในทุกสถานการณ์ และไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงอันตราย ถ้าพวกเราทำได้พวกคุณก็ทำได้ค่ะ